สาวไทยกระหึ่มโลก นักตบวอลเลย์บอลสาวไทยผลงานดีเยี่ยม ในลีกต่างประเทศ ปาดหน้าเจ้าภาพครอง เอ็ม วี พี โดยวอลเลย์บอลหญิงยังคงแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องแม้จะไม่มีคิวของทีมชาติทว่าเหล่าดาวดังแต่ละคนต่างแยกย้ายไปเล่นวอลเลย์บอลลีกซึ่งปัจจุบัน เทรนด์คือการไปเล่นในลีกอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ผลงานของพวกเธอจัดว่าดีคว้ารางวัลยอดเยี่ยมส่วนตัวกันเป็นว่าเล่น เริ่มที่สาวเพียวอัชราพรคงยศ มือตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ประเดิมการแข่งขันของเธอด้วยการพาต้นสังกัดใหม่ เอ็น อี ซี Red Rocket คว้าชัยชนะในศึกวอลเลย์บอลวีลีกหญิงของญี่ปุ่น พร้อมผงาดคว้าตำแหน่ง วี League of the Match หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมไปครอง โดยเพียวอัชราพรได้ออกมาเผยหลังคว้ารางวัล V League of the Match เปรียบได้กับ เอ็ม วี พี Most Valuable Player หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ามาครองได้อย่างสวยงามว่า ดีใจที่เราคว้าชัยชนะได้ นี่คือเกมแรก มันสำคัญมากสำหรับเรา และเราก็ทำสำเร็จ หนูรู้สึกเหมือนกับได้เล่นกับครอบครัว ดีใจที่ได้มาเล่นให้กับ เอ็น อี ซี ขอบคุณที่เข้ามาเชียร์เกมในวันนี้ ส่วนอีกคนคือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่พาทีม วิกตอรินาฮิเมจิเอาชนะ ลิกาเรเซนไดขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ซึ่งบุ๋มบิ๋มได้รับเลือกเป็น หก ผู้เล่นแรก และก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยด้วยการทำไปได้ สิบเก้า คะแนน ตบ สิบสอง คะแนน บล็อก หก คะแนน เสิร์ฟ หนึ่ง คะแนน ซึ่งถือว่าเป็นการทำแต้มสูงสุดในลีกเป็นครั้งที่สองติดต่อกันด้วย และเกมแรกก็คว้า เอ็ม วี พี มาครองด้วย นอกจากนี้นักตบลูกยางสาวไทยยังติด top five ในทุกสถิติยอดเยี่ยมของศึกวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นสอง เริ่มจากติดอันดับสองของอัตราการตัดสินใจ บล็อกต่อเซตทำได้ หนึ่งจุดสามสาม รั้งอันดับสาม อัตราการตัดสินใจจบสูงสุด ตัวรุกที่ทำเกมรุกได้ดีที่สุด ทำได้ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และติดอันดับห้า ของผู้ที่ทำแต้มสูงสุด หลังจากลงไปเล่นสองนัด ทำได้ สามสิบสอง คะแนน สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป เอ็น อี ซี Red Rocket ของเพียวอัชราพร จะพบกับ Toyota Auto Body Quincy ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ส่วนวิกตอรินาฮิเมจิของบุมบิมชัชชุออน จะพบกับคุมาโมโตะในวันที่ ห้า พฤศจิกายน เวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ด้านชมพู่พรพันธ์เกิดปราดมือเซตทีมชาติไทยที่เล่นในลีกเกาหลีใต้กับทีม ไอ บี เค Altos ผลงานของเธอโดดเด่นและพึ่งพาต้นสังกัดปลดล็อกคว้าชัยชนะนัดแรกของฤดูกาล โดยสามารถเอาชนะ Expressway High Pass ไปแบบสุดมัน สามต่อสอง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อสิบสาม หลังจบเกม คิมโฮชุน เฮดโค้ชของ ไอ บี เค Altos ให้สัมภาษณ์ว่า มันเป็นเกมที่ง่าย แต่ผมคิดว่าเรายังขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ในสถานการณ์วิกฤต ลูกบอลไม่ได้ไปในที่ที่ควรจะไป ดูเหมือนว่าพรพันธ์จะไม่ค่อยรู้เรื่องวอลเลย์บอลเกาหลีมากนัก แม้ว่าเราจะพูดคุยกัน แต่ดูเหมือนว่าเรายังต้องทำความเข้าใจกันอีก ส่วนผลงานของชมพู่ที่มีทักษะความเร็วเหนือกว่าเพื่อนร่วมทีม ช่วงแรกที่เล่นและยังไม่เข้ากับทีม เธอโดนโค้ชออกมาบ่นว่าเล่นไม่เข้าและไม่ปรับลดสปีดลงให้เท่าเพื่อนร่วมทีม จนเป็นดราม่าและเหล่าแฟนคลับ ไอ บี เค Altos พาทัวร์มาลง โค้ชคิมโฮชุน ทันที ขณะที่ด้านมดวิภาวีสีทอง ที่อยู่กับทีมฮุนไดฮิลสเตทในลีกเกาหลีใต้ เธอทำไป หก คะแนน มีอัตราการโจมตีสำเร็จ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีประสิทธิภาพการรับอยู่ที่ สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่สองของทีม ส่วนโมเมธนชาสุขสดที่เล่นในเกาหลีใต้กับทีม Korea Expressway Corporation High Pass สามารถทำไปได้ สิบหก คะแนน เป็นอันดับที่สองของทีม มีอัตราการโจมตีสำเร็จ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีประสิทธิภาพการรับอยู่ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดท้ายที่รุ่นใหญ่อย่างซาร่า นุสราต้อมคำ มือเซต ที่เวลานี้ไปเล่นในลีกของสหรัฐอเมริกากับทีม ลินเนฮาน และเธอพาต้นสังกัดเอาชนะทีม เอ็ดมอนด์ สองต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด เท่านั้นไม่พอนุสราต้อมคำ ได้รับเลือกให้เป็น เอ็ม วี พี สอง บวก สี่สิบ คะแนน ทำให้มีเพิ่มเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คะแนน รั้งอันดับ สิบสอง ของตาราง การคว้า เอ็ม วี พี สอง ครั้งนี้ นับเป็นการคว้า เอ็ม วี พี ครั้งที่ หก ของนุสราในศึกวอลเลย์บอลลีกอเมริกา สองพันยี่สิบสาม จากการลงแข่งทั้งหมด สิบเอ็ด นัด โดยนั่นคือผลงานของดาวตบดาวดังนักวอลเลย์บอลสาวไทยที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศซึ่งปัจจุบันส่วนใหญ่ไปเล่นในเกาหลีใต้และญี่ปุ่นต่างจากยุคเจ็ดเซียนเมื่อประมาณ สิบ ปีก่อนที่ไปเล่นในลีกยุโรปอย่างตุรกีรวมถึงอาเซอร์ไบจาน ส่วนนุสราต้อมคำการไปเล่นในลีกสหรัฐซึ่งคุ้นเคยกับเธอเพราะนี่คือการไปเล่นที่นั่นเป็นครั้งที่สองแล้ว หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ แมตช์นี้บีบหัวใจร้องไห้กันครึ่งทีม พรพันธ์ทำแบบนี้กับเพื่อนร่วมทีมหลังคว้าชัยนัดแรกของซีซั่น โดยล่าสุดหลังเกมที่ ไอ บี เค Altos ปลดล็อกคว้าชัยชนะนัดแรกของฤดูกาล โดยชนะ Expressway High Pass ไปแบบสุดมัน สามต่อสอง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อสิบสาม ชนิดที่ต้องปรบมือให้กับความใจสู้ของฝ่ายแรกที่ไม่ยอมแพ้ แม้จะตกเป็นรองไปก่อนถึง สอง เซต โดย Instagram ไอ บี เค Altos ก็ไม่พลาดอัปเดตช็อตน่ารักซึ้งๆหลังการแข่งขันที่มีพรพันธ์นั่งคลายกล้ามมือกับเพื่อนๆ ก่อนจะแสดงความเป็นผู้นำโดยการพูดเป็นภาษาไทยและภาษาเกาหลีปลอบชเวจองมินบล็อกกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่กำลังร้องไห้ด้วยความอัดอั้นว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร รวมไปถึงคนอื่นๆอีกหลายคนที่หลั่งน้ำตากับชัยชนะสุดบีบหัวใจในนัดนี้ สำหรับ ไอ บี เค Altos มีสถิติชนะ หนึ่ง แพ้ สาม รั้งอันดับ หก ในตารางคะแนนจากทั้งหมด เจ็ด ทีม มีโปรแกรมนัดต่อไป พบกับ Pink Spider ทีมรองจ่าฝูงที่มี คิมยอนคยอง ตำนานทีมชาติเกาหลีใต้นำทัพ ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ตามเวลาประเทศไทยเวลา สิบสี่ นาฬิกา สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า พี่ชมพู่พูดเกาหลีได้น่ารักจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่ารักมาก ผู้น้อยปลอบเพื่อนๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่ารักทั้งทีมเลยรักกันนะ สู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันดีใจที่ได้เห็นว่า ตบสาวลูกยาง แต่ละคนทำงานหนักแค่ไหน ฉันเสียใจครึ่งหนึ่งและภูมิใจครึ่งหนึ่ง ฉันจะเชียร์คุณ เพื่อที่คุณจะได้เล่นเกมที่ดีขึ้นในอนาคต อย่าร้องไห้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันเข้าใจหลังจากที่พ่ายแพ้มาสามนัดติด ดีใจด้วยนะ ขอให้คุณมีความสุข คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาใจช่วยพรพันธ์ต่อไปค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชนะได้สักทีเนื้อสู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้สาวไทยทุกคน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชนะบ้างเหลือทีมโมเม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีใจกับน้องชมพู่ เหนื่อยมากสู้ๆค่ะ น้องโมเมก็เล่นดีเหมือนกันสู้ต่อไปนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมเล่นไม่ดุว่าเบอร์สามเล่นพลาดมาก เพื่อนเหนื่อยเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชมพู่ดูเครียดมาก ต้องแบกทีมจะสื่อสารก็ยากพูดคนละภาษา แต่ก็เห็นตอนยิ้มหลังจากแข่งเสร็จก็ดีใจด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชมพู่ได้เรียนความอดทนอดกลั้นทำให้เราแกร่ง สู้ๆนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น้องทุ่มเทมากสู้ๆนะ สาวๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นกำลังใจให้พี่ชมพู่เสมอนะคะ บางทีโลกมันก็มีหลายมุมแบบนี้แหละ ให้ถือเสียว่าเป็นสิ่งดีกับตัวเองที่ได้เจอได้เรียนรู้มุมแบบนี้บ้าง พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราเป็นมันดีที่สุด ในวันสุดท้ายที่พี่ชมพู่เดินออกมา จะเป็นวันที่เขาคิดถึงพี่ชมพู่ที่สุดค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกือบแพ้ก็ยังดีที่ชนะได้แบบเฉียดฉิว แบกไม่ไหวหรอกครับ ถ้าเล่นกันแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บางทีความกดดันตรงจุดที่ชมพู่อยู่มันอาจจะเป็นแรงผลักดันและความท้าทายของชมพู่ให้ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างได้เยอะขึ้นไปอีกก็ได้ โดยที่ชมพู่ไม่ต้องลดระดับตัวเองลง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาให้ได้มากที่สุดนะครับ และอย่าลืมว่าเราเป็นคนไทยด้วยกัน ในสนามสู้เต็มที่ออกมา เราคือคนไทยรักกันเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุดยอดมากน้องชมพู่ในแมตช์นี้ขอให้ชนะทุกๆแมตช์นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สู้ๆนะน้องชมพู่จะได้ให้รุ่นน้องรู้ไว้ว่าอย่าไปเล่นวอลเลย์บอลที่เกาหลีอีกให้มันจบที่รุ่นนี้รุ่นเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โมเมก็ดูเครียดและพยายามมากสงสารนางที่ยังไม่ชนะเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นกำลังใจให้กับน้องชมพู่สู้ๆนะคะเสียดายที่น้องไม่มีสิทธิ์เลือกทีมจำได้ว่าผู้จัดการทีมนี้จับฉลากได้สิทธิ์เลือกนักกีฬาเป็นทีมแรกก่อนใครเพื่อนค่ะเดิมทีมนี้ก็จะอยู่อันดับรั้งท้ายจึงอยากได้น้องชมพู่มาช่วยทีมน้องชมพู่เก่งที่สุดอยู่แล้วสู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บอกตรงๆนะไม่ชอบโค้ชทีมนี้เลยอารมณ์นิสัยหัวร้อนบ่อยๆพฤติกรรมออกลายธาตุแท้จนรู้สึกว่าโค้ชไม่เข้าใจชมพู่เลยมือเซตชมพู่ทำทุกอย่างแก้ไขดีมากและชมพู่พยายามสอนเกาหลีให้มีความรวดเร็วแต่เวลาทำช้าๆไม่ค่อยโอเคเลย หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ